หัวข้อของเราคือเรื่องโครงข้อหมุนสามมิตินะครับ เราจะมองตรงเนี้ย กลมๆเนี่ยคือจุดต่อ นะครับ จุดต่อตรงนี้ นะเขาเรียกว่า ball and socket ถ้าไปดูรูปแบบของมันนะครับสามมิติ หมายความว่าเป็นเป็นจุดต่อแบบนี้ครับ แล้วก็เอา member หรือชิ้นส่วนเนี่ยมาต่อแบบนี้ครับ ต่อทิ่มไปทิ่มมาแบบนี้ครับ ในในแกนเกินต่างๆนะครับ เพราะนั้นมันจะสามารถมีหลายชิ้นส่วนหลาย member ได้ นะครับ ถ้าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเป็น truss แบบสามมิติที่สลับซับซ้อนต้องการความสวยงามคนออกแบบต้องการแสดงความสามารถ วิเคราะห์มือมันไม่ได้หรอกครับไม่ไหว ต้องใช้โปรแกรมช่วย นะครับแบบจำลองช่วยต่างๆนะครับ แต่เราก็จะเรียนเป็นพื้นฐานไว้สักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆเมื่อก่อนก็สอนเป็นโครงถักใหญ่ๆเลย แต่ก็เหมือนเดิมอ่ะยิ่งสอนก็ยิ่งถอย คนเรียนก็ไม่เอาอะไรเลย ก็ถอยไปตามคนเรียนนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นจอยสามมิติแทนแล้วกัน นะเรียนเป็นจอย นะส่วนจะเป็นโครงถักก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันถ้าอยากจะรู้มากกว่านี้นะครับ ให้หาแรงภายในนะครับในแต่ละจอยเนี่ยทั้งสองจอยเนี่ย ให้หาสามแรง ก็จะมีจอย B กับจอย C นะครับส่วนแรงก็ดูตามโจทย์เอา ของจอย B เนี่ย แรงกระทำจะเป็นกิโลนิวตัน นะครับแรงที่เห็นเห็นเนี่ย แล้วอันนี้จะเป็นหน่วยปอนด์ ก็ตอบไปถูกกันแล้วกัน หน่วยเอาให้ถูก เริ่มคำนวณ ก็เอารูปเนี้ยหลายๆคนบอกไม่ชัดนะครับผมก็ขี้เกียจพิมพ์ตอบเหมือนกันก็รอในนี้เลยแล้วกันนะ อ่ะเริ่มต้นตรงนี้ก็ มองตรงสิ่งที่ต้องหาตรงนี้เท่าที่เห็นตรงนี้มุมสี่สิบองศา นะครับ ตรงนี้เลขสองกับเลขสอง นะครับ เลขสองกับเลขสองเนี่ยหาด้านตรงข้ามมุมฉากให้ได้จะได้สองจุดเท่าไหร่พอไหวไหมเอ่ย อ่าสองจุดแปดสาม นะครับไปลองทำดูนะครับอ่าได้สองจุดแปดสาม ก็คงรู้นะว่ามาไงนะจับ square root square root สองกำลังสองบวกสองกำลังสองนะครับ อ่าตอนนี้ เราอาจจะเขียนเครื่องหมายเอาไว้ ถ้ามาทางฝั่งนี้นะครับก็ให้เป็นบวกของแกน x นะครับ อ่า แล้วแต่เราตั้งนะครับอ่าแล้วแต่เราตั้ง อ่า ในที่นี้ผมจะให้ทางนี้เป็นบวกนะครับแกน y ถ้าใครไปทางนี้ จะให้เป็นบวก นะครับส่วนแกน z ขึ้นข้างบนก็จะเป็นบวก อ่าหลักการคือมันต้องสัมพันธ์กันไปในแนวเดียวกันถึงจะเป็นสามมิติ นะครับถ้าใครอยู่ข้างล่างก็ลบนะดูที่หัวลูกศรเป็นหลัก เราพยายามมองว่ารูปนี้ที่ว่าไม่ค่อยชัดนะครับ เราก็พยายามเพ่งมันหน่อยหนึ่ง นะครับถ้าเราพยายามนับแรงจะมีแรงอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแรง นะครับ เราต้องหา นะครับ บี ดี บี อี แล้วก็ บี ซี นะครับ เราก็ต้องมองว่า สมการที่ใช้เนี่ย อันนี้ไม่ถือว่าไม่ต้องเป็นถึงขั้นใช้เวกเตอร์นะครับ ก็ใช้แค่สมดุลของแกนทั้งสามแกนก็คือ x y แล้วก็ z นั่นเอง อ่ะในที่นี้ จะขอเริ่ม นะครับโดยใช้ sigma fy ก่อน ถ้าผมใช้ sigma fy ก่อน นะครับ ใครที่ไปทางนี้มองแกนให้ออกนะ ผมต้องเขียนเอียงๆว่ะ อย่างนี้จะเป็นบวก เป็นบวก ถ้าใช้ sigma fy ขึ้นก่อน พอจะตอบผมได้ไหม เนี่ยสามตัวเนี้ย ผมจะหากำลังจะหาแรงอะไร B อะไรครับ บี ซี ใช่ป่ะ ผมกำลังจะหาแรง บี ซี คำถามต่อมาคือจะหาแรง บี ซี เนี่ย แล้วไปรวมแกน y เนี่ยจะมีแรงมาเกี่ยวข้องกี่แรงครับ บี ซี กับอะไรครับ อ่ารู้แล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับหกแค่นี้แหละใช่ไหมครับอ่าเพราะนั้นก็จัดการตามที่ท่านตอบมานั่นแหละครับให้เรียบร้อย อ่าเริ่ม บี ซี ที่อยากรู้ อ่า บี ซี ที่อยากรู้มุมสี่สิบอยู่ตรงนี้ ถ้าไปแกน y cos หรือ sin ครับเออ sin สี่สิบ ผมขอเขียนไว้ให้ดูเล่นๆนะครับว่าไปทางนี้เลยได้เครื่องหมายบวกนะครับพอมันนอนแล้วไปทางนี้มันเราต้องจับมาทับแกนก่อนแล้วมองว่ามันไปทางนี้ก็เอาบวกไปกิน อ่าต่อมา หกตัวนี้ ง่ายว่ะมันทับแกนพอดีแต่ต้องเครื่องหมายเลยครับลบ อ่า ลบที่ว่าคือลบหกอ่าลบหกอ่าที่ได้ลบเพราะว่ามาทางนี้ แค่นี้ครับ เราต้องเพ่งก่อนว่าจะเอาชิ้นไหนก่อน สมดุลอะไรขึ้นก่อน นะครับอ่า บี ซี ก็ย้ายข้างเลย นะครับก็กลายเป็นหก หารด้วยไซน์สี่สิบ หารด้วยไซน์สี่สิบนะครับ คำตอบขออนุญาตเขียนบรรทัดเดียวกันเลยเท่ากับ เก้าจุดสามสาม ครับ กิโลนิวตัน นะครับ เก้าจุดสามสาม คำตอบที่ออกมาเป็นค่าติดบวก แสดงว่า บี ซี ของเราเนี่ยเป็นแรงภายในนะครับเป็นแรงดึงหรือแรงอัดครับ อ่าตอนนี้มันออกจากจุดเป็นแรงดึงจริงไหมครับอ่าเพราะนั้นก็เขียนว่าตัว T ตอนทดสอบเนี่ยพวกเราไม่ค่อยเขียนตรงนี้ ก็คือสันนิษฐานว่าเราคงอ่านหนังสือมาไม่ถึงกึ่นนะนะไม่ถึงจุดที่ที่จำได้ไม่เข้าใจไงไม่รู้เลยไม่ค่อยเขียนเลย อ่ะเสร็จนะครับตอนนี้ถือว่าเรารู้ บี ซี แล้วนะครับอ่ะเรารู้แล้ว บี ซี เราเหลือแค่ บี ดี กับ บี อี อ่ะถ้าเป็นคน พอรู้นิดนึง อย่าง บี ดี เนี่ยต้องใช้ซิกมาอะไรเท่านั้น F อะไร เอฟ แซด ไม่มีทางไปอย่างอื่นจริงป่ะอ่าแต่คงยังไม่ถึงเวลาของมันแหละใช่ป่ะอ่า เราต้อง B อะไรก่อน บี อี บี อี ของเราเนี่ยเดี๋ยวจะหาต่อเนี่ยแหละ จะใช้ซิกมา เอฟ แซด หรือซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ถ้าใช้ เอฟ แซด ไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้เจอกันจริงป่ะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นป่าตัวนี้มันสื่อว่ามันไปได้แค่ x ตบขึ้น x แล้วก็ตบมาเข้าสู่แกน z เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจะหา บี อี โดยใช้ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ นะครับเท่ากับศูนย์ อ่า จัดการเลย ตอนตบ บี อี ขึ้นไปทับแกน x มันมาทางนี้ ก็อย่างนี้เป็นบวก อย่างนี้เป็นบวก นะครับ ถ้าดู จะมีแค่กี่แรงครับที่แตกเข้าสู่แกน x ได้ บี อี กับ B อะไรครับ บี ซี บี ซี รู้แล้ว ใช่ไหมครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเอา บี ซี ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะได้เอามาใช้ต่อๆกันนะครับอ่าเริ่มอ่าดูเขียน บี อี อดทนนะครับ บี อี ของเราเป็นสามเหลี่ยมครับ เราจับมันไปนอนแกน x น่าจะตอบถูกนะครับผมเลขสองเหมือนกัน อ่าตัวเศษก็คือเลขสองแต่เป็นสองตัวนี้ใช่ป่ะอ่าสองส่วนด้วย สองจุดแปดสาม อ่า ผมขอเขียนไว้นะถ้าเข้าใจก็ไม่ต้องเขียนพวกเนี้ยการนอนการอะไรแบบเนี้ยนะการเอียงการอะไรต่าง แล้วก็ บี ซี ของเราเราต้องตบมาแบบนี้ ใช่ป่ะ ไปทีนี้เอาเครื่องหมายแล้วไปกินก่อนเอาลบไปกินก่อน เรารู้แล้ว เก้าจุดสามสาม บี ซี เดี๋ยวมันจะไปอารมณ์แบบนี้ อ่า ต้องเข้าคอร์สถูกไหมคอร์สเท่าไหร่ คอร์สสี่สิบมีทั้งมุมสามเหลี่ยมเลยเนาะคอร์สสี่สิบ อ่าเท่ากับศูนย์ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ย้ายข้าง บี อี เท่ากับ นะครับ เก้าจุดสามสาม คอส สี่สิบ นะครับ หารด้วยสองส่วนด้วย สองจุด แปดสาม นะครับ จะได้ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ เอาให้ถูกนะครับ กิโลนิวตัน คำตอบของเราออกมาติดบวก แสดงว่าที่สมมุติไว้ เป็นแรงอะไรครับเนี่ย แรงดึงแรงที่ อ่า ประมาณนี้ สุดท้ายตอนนี้เราเหลือแค่ B นะครับที่ยังไม่รู้ B นะครับ บี ดี อันนี้ บี อี รู้แล้วนะครับอ่า บี ดี ทับแกน Z เราตกลงกันแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทับ ซิกมา เอฟ แซด ไปให้ ใกล้ชิดกับ free body สักหน่อยหนึ่ง อ่า ซิกมา เอฟ แซด นะครับเท่ากับศูนย์ ขึ้นเป็นบวก อ่าขึ้นเป็นบวก ซิกมา เอฟ แซด ช่วยตอบหน่อยมีกี่แรงเพื่อจะหา บี ดี เนี่ย ตอบ บี ดี สองหรือสาม อ่าสี่มากไปนะนะเอาสามพอมี บี ดี มีสามตัวนี้ใช่ป่ะอ่าแล้วก็ บี อี เอาให้ถูกอ่า บี ดี ที่อยากรู้ทับแกนพอดี แค่นี้พอเอาชั้นทับอยู่แกน Z แล้ว นะครับ บวกด้วย สามแล้วกัน เอาแกงแรงขึ้นก่อน ถ้าสังเกตคนสอนดีๆเนี่ย ผมจะไม่สเปะสปะนะ ผมจะไม่ขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าผมขึ้นผมจะขึ้นให้หมดก่อน ผมจะเก็บขึ้นให้หมดก่อนอ่าพอผมเก็บขึ้นหมดแล้วผมก็จะมองที่แรงลง ลบ บี อี ถูกต้องป่ะอ่าลบ บี อี ไปดูตัวเลขเอานะครับ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ทับแกน Z เลขอะไรครับ สองส่วนด้วย สองจุดแปดสาม สองคือสองตัวนี้ เพราะว่ามันอยู่แกน Z แล้วก็ส่วนในด้านตรงข้ามมุมฉากเสมอ แค่นี้ครับ เท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วก็ย้ายข้างเอาเลย ผมซ้อมหน่อย ลบสามบวกสิบจุดหนึ่งหนึ่งสองส่วนด้วยสองจุดแปดสาม นะครับ คิดเลขออกมา จะได้ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ขอโทษครับ หนึ่งสี่ แรงเป็นกิโลนิวตัน ชิ้น บี ดี ออกมาติดบวกอีกแล้ว ในที่นี้เราสมมุติแรงภายในตรงชิ้นส่วนนี้เป็นแรงดึงและแรงอัดไว้ครับ ดูที่ลูกศรครับ แรงอัดพุ่งเข้าหาจุดเป็นแรงอัดออกจากจุดเป็นแรงดึงออกจากจุดเป็นแรงดึงพุ่งเข้าหาจุดเป็นแรงอัดเพราะฉะนั้นจะเป็นตัว C อ่า ที่โจทย์บอกมาเนี่ยลูกศรที่ให้มาเนี่ยนะครับพอหาคำตอบแรงภายในชิ้นส่วนออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าคำตอบติดบวกทั้งหมดเพราะนั้นที่สมมุติไว้ใน free body ถือว่าถูกทั้งหมดนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งจอยนะครับอีกหนึ่งจอย จอยนี้นะครับ รู้สึกจะเป็นชื่อว่าจอย สี่ นะครับจอย สี่ หลักการเดิมครับ มีตรงไหนที่ยังไม่สมบูรณ์มั่ง นะครับ ตรงนี้นะถ้า พยายามมองนะครับผมจะก็พยายามมองตรงนี้เลขสี่สิบห้านะครับถ้าไม่ชัดเจน ใช่ไม่ชัดเจนช่วยเขียนตรงนี้เป็นสี่สิบห้าด้วยนะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับฝั่งตรงข้ามหาได้นะครับสองจุดเท่าไหร่ครับ สองจุดสองสี่ นะครับ สองจุดสองสี่ อ่าพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับ ที่เราต้องการหานะครับ จะมีตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ แรงเท่าที่ดูแรงเยอะหน่อยครับอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแรง นะครับหน่วยเป็นปอนด์นะครับหน่วยเป็นปอนด์นะครับ เหมือนเดิมครับให้หลักแก่ตัวเอง อันนี้บวกแล้วกัน นะครับแกน Z ก็บวก นะครับมันต้องงุ้มมาในทิศทางเดียวกัน ถ้าเคยเรียนก็เลยกดมือขวาแบบนี้ครับ สามสามนิ้วเนี่ย เราต้องให้มันเป็นในแนวทิศทางเดียวกันนะครับ อ่า เอาเริ่ม เริ่มต้นเนี่ยถ้าให้มองเนี่ย ซิกมาอะไรก่อนดี ที่ว่าได้เลยอ่ะ Y Y ได้ไหม Y ก็อาจจะได้ใช่ป่ะ ถ้าซิกมา Y จะหาอะไรที่พูดมาเมื่อกี้ C อะไร ซี เอฟ อ่ะได้คำตอบคือได้ นะ แล้วถ้า Z ก่อนได้ไหม ได้ถ้า Z ก่อนจะหา C อะไร ซี ดี อ่ะถ้าตัวอย่างเนี้ยจอยเนี้ยเนี่ย จะหา ซี ดี หรือ ซี เอฟ ก่อนก็ได้มันไม่ผูกพันกันจริงป่ะอ่าในที่นี้อาจารย์ขอใช้ Z ก่อน อ่าที่ที่เราตอบมาใช้ได้แล้วแต่ว่าเรารู้เรื่องเพราะนั้นเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแห่งความคาดหวังให้นะครับเพราะนั้นต้องเอาให้ได้นะครับ ซิกมา เอฟ แซด เท่ากับศูนย์อ่าจะหา ซี ดี ซี ดี ตบเข้าแกน Z ขึ้นเป็นบวก อ่าขึ้นเป็นบวก นะครับแล้วแต่เรานะครับจะขึ้นเป็นลบก็ได้ได้หมดนะครับขอให้หักล้างกัน ถ้าแกน Z เนี่ยมีแรงกี่แรงครับที่ไปแกน Z ได้ สอง สาม สี่หรือกี่แรง น่าจะสามแรง มี ซี ดี มีห้าร้อยตัวนี้ห้าร้อยตัวนี้จริงป่ะอ่าเพราะนั้นเอา ซี ดี ก่อน ซี ดี ถ้าแตกเข้าสู่แกน Z อาจารย์บอกแล้วว่าตรงนี้มุมสี่สิบห้าที่ไม่ชัดเนี่ยนะครับ ซี ดี เนี่ยคอหรือไซน์แตกไปแกน Z ไซน์ออกไซน์ ขึ้นเป็นบวกนะ อ่า ต่อมาแรงขึ้นเหมือนกันเอาห้าร้อยตัวนี้ก่อน บวกห้าร้อย อ่าบวกห้าร้อย แล้วก็ลงเหมือนกันลบห้าร้อย แค่นี้ครับ เท่ากับศูนย์ พอเสร็จแล้วก็ย้ายข้างครับ อ่า ลบห้าร้อยตัวแปรติดบวกนะครับบวกห้าร้อย คราวนี้ต้องย้ายมาหารด้วยครับ หารด้วยไซน์สี่สิบห้า นะครับ คิดเลขออกมานะครับ ได้ศูนย์ซะงั้นครับ อ่าได้ศูนย์ อ่าโอเคนะครับ ซี ดี คำตอบแรก ได้เท่านี้ครับ ต่อมาเมื่อกี้ เราบอกจะซิกมาอะไรนะครับ F อะไรนะครับ เอฟ วาย ทำเลยครับที่เราอยากจะทำด้วยตัวเราเองเมื่อกี้นี้ ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ อ่า เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ โดยมุ่งหมายว่าจะจัดการ ซี เอฟ ครับ อ่า เพราะนั้นตอน ซี เอฟ มานอนจะเป็นแบบนี้ครับ วันนี้ผมให้ตัวแปรติดบวกหมดเลยนะอ่า ถ้าแกน y มีแค่กี่แรงเองครับแรงน้อยมาก ซี เอฟ กับแรงอะไรครับ ห้าร้อยตัวนี้จริงป่ะอ่าเพราะนั้น ซี เอฟ ก่อน นะครับอ่า เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อน ซี เอฟ อาจารย์มองผิดมาขอโทษ ซี เอฟ หัวลูกศรอยู่นี้นะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะหัวลูกศรอยู่ฝั่งนี้นะอ่าเพราะนั้น ซี เอฟ ลูกศรเป็นแรงอัดนะเนี่ยตรงนี้อยู่เนี้ยลูกศรมาเนี่ยอยู่นี้ เพราะนั้นเมื่อเราตบมาแกน y เนี่ย มันถือว่าพุ่งไปข้างหลังถูกต้องไหมเพราะนั้นมันต้องเป็นลบครับอ่า อันนี้ต้องติดลบแล้วลบ ซี เอฟ ลูกศรตรงนี้นะไม่ค่อยชัดเลยว่ะขอโทษอ่าตรงนี้นะพอตบมาทับแกน x พุ่งไปข้างหลังก็ลบ ซี เอฟ ลบ ซี เอฟ เลขอะไรส่วนนะครับสามเหลี่ยม นอนแกน y สองส่วนด้วย สองจุดสองสี่ นะครับ เป็นอารมณ์แบบนี้นะครับ อ่าไปทางนี้ อ่า ต่อมานะครับห้าร้อยตัวนี้ลูกศรตรงนี้มาทางบวกครับทับแกน y อยู่แล้วบวกห้าร้อย เท่ากับศูนย์ ตัวแปรติดลบย้ายเป็นครับ ถ้าขั้นตอนย้ายตัวแปรติดลบย้ายไม่เป็นเนี่ยก็ไม่ต้องเรียนอย่างอื่นแล้วครับ ที่เหลือคงจะไม่ทำให้เป็นแน่นอน นะครับ คูณย้ายมาหารครับ เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบครับ หน่วยเป็นปอนด์ครับ อ่าเพราะว่าแรงที่มันกระทำ นะแรงภายในที่เรารู้อ่ะมันเป็นหน่วยปอนด์อยู่ ห้าร้อยหกสิบออกมาติดบวกครับ แสดงว่า ซี เอฟ ของเราที่ลูกศรพุ่งเข้าไปเนี่ยเป็นแรงอัด ถูกแล้วครับเป็นตัว C อ่า ต่อมา เหลืออีกหนึ่งชิ้นครับที่ที่ยังไม่รู้ณเวลานี้นะครับ ตอนนี้เรารู้ไปสองชิ้นแล้ว คือ ซี ดี กับ ซี เอฟ เราเหลือ ซี อี ครับใช่ไหมครับ ซี อี ของเรานอนอยู่แกนอะไรครับ แกน x ลูกศรอยู่รุมๆนี้นะมองหัวลูกศรให้เจอเป็นแรงอัดนะครับ ถ้าแกน x จะหา ซี อี เนี่ย มีแรงที่เกี่ยวข้องกี่แรงครับนับเลย สี่แรงเลยถูกต้องไหมครับอ่า ไอ้นี่ใช่ไอ้นี่ที่ต้องเกี่ยวด้วยต้องเกี่ยวด้วยจริงป่ะอ่าแล้วก็สามร้อยห้าสิบด้วยอ่าสี่แรงนะครับที่ว่าสี่แรงนะครับเดี๋ยวพับไปใกล้ๆ free body ก่อน นะครับ เดี๋ยวก่อน อ่า มันก็ไม่ได้ยากเย็นเข็นใจอะไรมากมายนะครับแค่เราแตกแรงได้นะครับ ก็น่าจะทำได้ ซี อี อยู่แกน x ก็ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ นะครับ แล้วก็เอาทางนี้เป็นบวกนะอ่า อ่าเป็นบวก ซี อี ของเรามันนั้นลูกศรมาทางนี้มันเอาลบไปกิน อ่า ลบด้วย ซี อี ครับเพราะมันทับแกน x อยู่แค่นี้พอ นะครับ แล้วดูว่าใครไปทางลบอีกบ้าง อ่า มีอะไรอ่ะ ซี เอฟ อ่า ซี เอฟ ไปทางนี้ตบเข้าไป อ่าไปทางลบ ลบ ซี เอฟ ซี เอฟ รู้แล้วหาตัวเลขให้เจอห้าร้อยหกสิบ นี่คือ ซี เอฟ เอา ซี เอฟ ไปนอนทับแกน x เลขอะไรส่วนกันครับ หนึ่งส่วนด้วย สองจุดสองสี่ เนี่ยเราลองสังเกตดูเนี่ยที่เราที่ท่านตอบได้เนี่ย วันแรกท่านตอบอะไรไม่ได้เลยนะแต่ถ้าท่านเรียนมากี่ม้าก็แล้วแต่ แต่เนี้ยท่านรู้ว่ามันหนึ่งส่วนสองจุดสองสี่ สองส่วนสองจุดสองสี่เนี่ยนี่แหละคืออะไรผมพูดให้เท่ในเรื่องความมหัศจรรย์ของการเรียนรู้อะ เมื่อก่อนเราทำอะไรไม่เป็นเลยตอนนี้เราดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว เราตรงจุดเนี้ยที่เราเริ่มตอบได้เริ่มทำถูกเนี่ย ทำต่อไปเดี๋ยวมันก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆเพราะจากที่ไม่เป็นเนี่ยมันเริ่มเป็นแล้วนี่ นะแต่ถ้าใครยังไม่เป็นเลยเนี่ยแสดงว่ายังไม่ได้เริ่มที่อยากจะให้อยากจะเป็นหรือเปล่านะ แต่เราเริ่มดีขึ้นแล้วนี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ทำให้ถูกกันแล้วกันนะครับอันนี้อ่าเขียนย้อนหน่อยเป็นอารมณ์แบบนี้นะ อีกแรงหนึ่ง นะครับที่มันทับอยู่แกนนี้คือสามร้อยเท่าไหร่ครับสามร้อยห้าสิบมันไปทางบวกนะครับอ่าได้บวกบ้างแล้ว สามร้อยห้าสิบ x ก็มีเท่านี้แหละครับ ตัวแปรติดลบย้ายง่ายเลยย้ายไปติดบวกตัวเดียวที่เหลือลอกเลยครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร อ่า ออกมาจะได้หนึ่งร้อยครับไปลองดู ปอนด์ครับอ่าหน่วยเป็นปอนด์ C E ของเราทับอยู่แกน x ออกมาไม่ติดลบแสดงว่าสมมุติถูกสมมุติว่าเป็นแรงอัด อ่าก็เขียนตัว C ไว้ อย่าลืมนะครับถึงมันจะเป็นจอยตัดมาให้ฝึกฝีมือเนี่ย แต่มันก็เป็นแรงภายในนะครับเพราะนั้นเมื่อเป็นแรงภายใน ก็ต้องเป็นแค่แรงดึงกับแรงอัดนะครับก็ถือว่ามันเป็นแรงตามแนวแกนนะครับก็คือเป็นแรงดึงกับแรงอัดก็อย่าลืมวงเล็บตัว T ตัว C ให้ถูกด้วย ถ้าติดลบแสดงว่าสมมุติใน free body ผิด ก็ขึ้นบรรทัดใหม่เพราะฉะนั้นสรุปให้มันตรงกันข้ามกันนะครับ พยายามนะครับ เดี๋ยวก็สำเร็จนะครับ